สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสำนักเทพมือปราบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสำนักเนี้ยถ้าคิดจะมาเอาวิชาหรือไอเทมก็คงไม่น่าจะเข้าสักเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่เราจะได้รับจากสำนักนี้ก็จะเป็นแค่ระดับสีม่วงเท่านั้นเองครับ แต่สิ่งสำคัญของการเข้าสำนักนี้ที่ คนส่วนมากจริงๆนะที่เข้ามาก็มาเพื่อเข้าจะเข้ามาจีบสาวมือปราบนั่นเองครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าสำนักก็จะไม่สามารถแต่งงานกับสาวมือปราบได้ และถ้าเราเข้าสำนักนกนางแอ่นก่อนสาวมือปราบก็จะตายครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงมาแนะนำสำนักมือปราบก่อนละกัน เพื่อจะให้เข้าใจ ใน quest และเนื้อเรื่องต่างๆของสำนักนะครับผม ไปเจอกันได้เลยครับผมกับสำนักมือปราบครับ และเราก็มาถึงฉากเริ่มต้นของเกมนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าทุกคนเริ่มเกมมาก็จะเจอฉากนี้แน่นอน เราก็สามารถที่จะเข้าสำนักทั้งสองสำนักได้ก็คือถ้าเราช่วยมือปราบ เราก็จะเข้าสำนักเทพมือปราบนะครับ แต่ถ้าเข้า เอ้ยช่วยนางแอ่นนี่ก็เราเข้าสำนักนางแอ่นนะ แต่เบื้องต้นของคลิปนี้ผมจะเข้าสำนักมือปราบก่อนนะครับ ซึ่งการเข้าสำนักมือปราบก็จะมีสองวิธี วิธีแรกก็คือช่วยมือปราบหนุ่มรูปงามนี้ หรือว่าไปสมัครกับเจ้าสำนัก แต่ต้องมีค่า ศีลธรรมนะครับถึงสี่สิบนะครับ ถึงจะสมัครเข้า สำนักเทพมือปราบได้ แต่ถ้าเราไม่มีเลยเราก็ช่วยมือปราบได้ทันทีครับผมพยุงเข้าให้ลุกขึ้นนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปขังที่ศาลเจ้าร้าง หลายๆคนผมว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นมาแต่ว่าไม่ได้สนใจที่จะต่อเควสตรงนี้นะ เสร็จแล้วมือปราบหนุ่มเขาจะให้เราไป ให้กำลังภายในเรานะครับ เราก็เลือกเลยจะเอาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ให้เราพักแรมที่ศาลานี้ สามชั่วยามนะครับ โดยเสือตรงนี้นะสามชั่วยาม สองไปก่อนตามด้วยหนึ่ง เสร็จแล้วก็คุยกับเขาอีกทีแล้วเขาจะให้เราไปหาอาหารมากินนะฮะ ก็ให้เราไปที่ป่าสาบสูญในการหาอาหาร หลังจากที่เราไปผจญภัยที่ป่าสาบสูญแล้วได้อาหารมานะครับ ซึ่งอาหารที่ผมได้มาก็มีผลไม้เนื้อหมูป่าและเนื้องูป่านะครับ ซึ่งเราจะให้อะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าเราให้เนื้อหมูป่าเขาจะชื่นชมนิดนึงครับผม แล้วเราก็จะได้เทคนิคการย่างหมูป่ามาด้วยนะครับ นี่ครับ เข้าใจวิธีผลิตเนื้อป่า แล้วเราก็จะชวนเขาไปไปหมู่บ้านไร้นามครับ เขาไม่ไปนะเขาบอกว่าเขาจะรอที่นี่สามวันนะครับ ให้เราไปเดินเล่นที่ไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วเรากลับมาที่นี่ภายในสามวันนะครับ ขั้นตอนแรกที่ผมจะให้ทำก็คือประลองกับน้องลั่วเฉียนสวีนะครับ เขาจะออกกำลัง สองแรงกายห้าแรงกายจนประลองสามครั้งครับ แล้วเราจะได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร accessory สีม่วงมาอันหนึ่งนะ ถือว่าในการประลองนี้เราก็จะเก็บเลเวลไปในตัวด้วยนะ ตอนแรกๆถ้าเรายังไม่เก่งมาก พอชนะถึงสามครั้งแล้วครับ เราก็จะได้ผู้กระบี่น้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นไอเทม accessory นะ ผู้กระบี่น้ำเงินนี่อันนี้ครับผม เสร็จแล้วก็ให้เราไปทำธุระสามวันผมแนะนำให้ไปที่หมู่บ้านไร้นามก่อนนะ ให้เราเข้ามาที่หมู่บ้านไร้นามนะครับ แต่เรายังไม่ต้องสนตาแก่นี่นะครับ ให้พลาดไปเลย จุดสำคัญของเราคือให้มาคุยกับ อ่า คนนี้ครับ วัยรุ่นที่สงสัยนี่นะครับ ให้เขาบอกแผนที่กับเรานะครับ เนี่ยครับ คุยจนถึงว่าเขาพูดถึงหุบเขาทางแยกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ในการดำเนิน quest ต่อของสำนักมือปราบนะครับ แล้วก็ให้เรากลับไปที่ไปหา มือปราบในสามวันนั้นนะครับ พอครบสามวันแล้วเรากลับมาที่ศาลเจ้าลานี่ครับผมสำนักมือปราบก็จะคุยกับเราว่าเขาได้หายดีแล้ว แล้วก็จะมีศิษย์ของรังนกนางแอ่นครับ จะมาช่วยเพื่อนของเขานะครับ ให้เราทำการสู้ครับ เราต้องชนะนะ เพราะถ้าเราแพ้เราจะไม่ได้เข้าสำนักครับผม หลังจากที่เราชนะไปแล้วครับ หลังศิษย์รังนกนางแอ่นก็จะหนีไปครับ แล้วก็มือปราบท่านนี้ก็จะชวนเราเข้าสำนักครับผม นี่ครับ เป็นหัวหน้าสำนักมือปราบนะครับ ชวนเราเข้าก็ให้เราตัดสินใจเลยว่า อ่า เข้าร่วมนะครับผม เราก็จะไปอยู่ ที่สำนักมือปราบเลย ครับ มาเขาจะพาเรามาคุยกับ เจ้าสำนักนะครับ มาแนะนำตัวให้เรา แล้วเราก็จะได้เข้าร่วมกับสำนักเทพมือปราบทันทีเลยครับ หลังจากที่เราได้เข้าสำนักมือปราบแล้วนะครับ ก็ให้เราทำ quest สร้างสัมพันธ์กับสำนัก แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับหัวหน้ามือปราบนะครับ quest แรกที่เราจะทำก็ จะเป็น quest การประเมินครับ ต่อสู้กับศิษย์ทั้งสี่ของสำนักมือปราบครับ ซึ่งเป็นทุก quest quest เริ่มต้นของทุกสำนักเลยนะครับ ที่จะให้เราสู้กับศิษย์เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้อง ให้เราประลองทดสอบความสามารถครับ พอเราชนะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้คุยแล้วก็เราก็ทำ quest ต่อไปก็จะได้ quest ภารกิจนี้ครับ ซึ่งภารกิจนี้ค่อนข้างยากนะครับ เป็นภารกิจที่จะให้เราไปปราบสามกองกำลังครับ ก็จะมีพรรคอสรพิษสมุทรที่ค่ายโจรที่เมืองไร้นามแล้วค่ายวายุครามนะครับ ที่ชูเสียงนะครับ สามกองกำลังนะครับ ให้เราไปปราบที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะครับ ผมถ้าเราปราบเสร็จแล้วเขาก็จะให้ถ้าไม่ตายพิเศษกับของสำนักให้กับเรานะครับ ก็รับภารกิจนะครับ ผมผมพร้อมแล้ว ให้ไปปราบสำนักไหนก็ได้นะ สิ่งที่ผมเลือกคือผมจะไป อ่าพรรคอสรพิษสมุทรนะครับ การไป ทำลายพรรคอสรพิษสมุทรนะครับ ก็ให้เรามาที่กลับมาที่หมู่บ้านไร้นามนะครับ เราเห็นไหมครับภูเขาทางแยกที่เราตอนแรกที่ผมให้ไปคุยกับ ไอเด็กคนนั้นนะครับ ว่าให้มันเปิดแบบภูเขาทางแยกให้ก็เพื่อที่เราจะได้ไป หาพรรคอสรพิษนะครับ แต่พอเขาแล้วก็เข้ามานะครับ นี่ผมมาตอนกลางคืนนะเลยไม่เกิดอีเวนต์อะไรทั้งสิ้น ให้เราเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็จะเจอ พ่อค้าเศรษฐีคนนี้นะครับ ให้ตกลงที่จะไปครับผม เสร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็จะมาถึงพรรคอสรพิษสมุทรก็ จัดการให้เรียบร้อยครับ หลังจากจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้เรารอที่นี่สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมี คนเอ่อคนของทางการมารับนะ เข้ามาเปิดหีบนี้ก่อนหาเงินกัน ช่วงนี้เงินไม่มี กลับมานั่งสมาธินะครับ เราก็จะมีคนของทางการมารับเราไปที่เมืองหลินอันนะครับ ที่ผมให้เลือกเอ่อมามาทำลายพรรคอสรพิษสมุทรเนี่ย เพราะว่า เราจะได้เงินอีกสิบตำลึงครับ พอจบตรงนี้เสร็จมาเมืองหลินอันแล้วให้เราไปที่ศาลากลางนะครับ ให้เรามาที่ศาลากลางของเมืองหลินอันก่อนนะครับ เมืองหลินอันนะ ให้มาคุยกับผู้ว่าเราก็จะได้เงินสิบตำลึงครับผมเนี่ยพอเราได้สิบตำลึงเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่สำนักมือปราบไปรายงานผลได้เลยครับ พอเรามาถึงสำนักมือปราบนะครับ ก็ให้เรา รายงานผลถึงภารกิจที่สองนะครับ ที่เราไปทำลายพรรคเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วหัวหน้าสำนักก็จะสอนถ้าไม่ตายแหฟ้าตาข่ายมาให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือให้เราดำเนิน quest ทั่วไปก่อน เพราะว่าความสัมพันธ์ของเรากับมือปราบยังไม่ไม่เยอะมากครับ อ่าตอนนี้ความสัมพันธ์ยังแค่สิบสามเอง เราต้องตีสนิทของเนี่ยสามคนครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นหัวหน้ามือปราบรั่วเสวียเฉียน แล้วก็ มือปราบส่วนหน้ากากนะครับ โดยการเอาของมาให้เขานะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็รับ quest ทั่วไปก่อน ผมก็รับ quest เสื้อแดงนะครับ ไปหาที่เมืองต้าเหลียงกับอ่า quest ลาดตระเวนนะครับ ที่ให้ลาดตระเวนตอนยามจื่อนะครับ ก็ให้เราลองมาทำ quest ก่อนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้กับสำนักเยอะๆก่อนนะครับ ต่อเนื่องจาก quest ที่เรารับ quest ลาดตระเวนนะครับ ให้เรามาด้านหลังสำนักของยามจือนะครับ ให้เดินมาข้างหลังก็จะเกิดเอ่อ cutscene ว่าให้เรามาลาดตระเวนยามดึกนะครับ ก็จะเจอชายชุดดำมาก็ทำการต่อสู้ไปครับเรื่อยๆครับ นี่ครับวิชาแห่ตาข่ายก็จะเรียกสมุนออกมาเนี่ยครับ พอฆ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยังต้องเดินต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะหมด cutscene ตรงนี้นะครับ ให้เราลาดตระเวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ หลังจากที่เราทำ quest ลาดตระเวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ความสัมพันธ์กับสำนักเพิ่มขึ้น ผมก็จะมาทำ quest ต่อไปนะครับ ที่หัวหน้าสำนักให้มาหาคนแปลกหน้าที่สวมชุดสีแดงและถือดาบเล่มเดียวนะครับ ที่ผมมาเจอที่ หน้าวัดเมืองต้าเหลียงนะครับ มันจะอยู่ในเมืองต้าเหลียงนะครับ ก็ให้กดคุยครับผม แล้วก็ทำการต่อสู้เลยครับ หลังจากที่เราได้รับชัยชนะเสร็จแล้วเราก็ไปแจ้งให้กับ สำนักขึ้นนะครับ แล้วก็ไหนๆเราเมืองมาเมืองนี้เราก็เราก็อย่าลืมซื้อของ ไป สร้างความสัมพันธ์กับ เจ้าสำนักและศิษย์ทั้งสองด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ให้เรากลับไปที่สำนักก่อน หลังจากที่เรากลับมาที่สำนักเทพมือปราบก็ให้เรามาสร้างความสนิทนะครับกับ ศิษย์คนนี้นะครับ ศิษย์คนนี้ก็จะคุยนิดนึงแล้วก็ เขาอยากได้ของขวัญเป็นนิยายรักนะครับ ระดับสีฟ้าขึ้นไปนะ ซึ่งเราก็ซื้อมาจากเมืองต้าเหลียงแล้วก็เอามาให้เต็มร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้เราสามารถชักชวนเขาได้แล้วนะ ใครอยากจะ ชักชวนไปแต่งงานอะไรก็ได้เลย แล้วก็เขาก็จะมี quest ข้างบนให้เราไปทำนะครับ ขจัดความชั่วร้ายก็เดี๋ยวผมไปทำให้ดูแล้วกัน มันจะ ไปสู้สัตว์เอ่อโจรครับ แล้วก็คนนี้นะครับ ก็มือปราบสวมหน้ากากครับผม เราสามารถที่จะตีสนิทได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถชวนเข้าตีได้เหมือนกันนะ คนนี้เขาจะชอบอาหารหลักนะครับ ระดับสีฟ้าเราก็ให้เข้าไป นี่ครับ ตอนนี้ก็เราก็ความสนิทของ ศิษย์ทั้งสองนี่ก็คือเกือบ สูงแล้วพอสนิทกับหัวหน้าฉิวได้นะ เขาจะให้เรา สู้เขาได้ครับ เป็นการเขาเรียกอะไรประลองฝึกซ้อมเก็บเวล สำคัญนะครับ การตีสนิท กับ เอ็น พี ซี ให้แบบว่าความสัมพันธ์เต็มร้อยครับ เราก็เนี่ย quest เข้าเหมือนกันนะขนาดความชั่วร้ายก็คือให้ไปปราบโจรเหมือนกันครับผม ตอนนี้เราความสัมพันธ์ของเรากับสำนักตอนนี้มือปราบถึงระดับชื่นชม สี่สิบแปด แล้วนะครับ ให้เราเหมือนกันครับ หัวหน้าสำนักมือปราบเราก็ให้ของขวัญดีครับผม เขาจะชอบนิยายสืบสวนระดับสีม่วงนะ ก็ให้ไป ยังไม่เต็มร้อยนะ ตอนนี้ สำนักมือปราบเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ให้เราไปทำ quest ต่อไปครับ ตอนนี้ ให้ทำ quest จับกลุ่มแล้วกัน มีโจรหกคนก่อความวุ่นวายในเมืองต่างๆครับ ให้ เราไปจับโจรทั้งหกตน เขาใช้ให้บอกว่าให้เราใช้วิธีจี้จุดแล้วก็จับนะครับ แล้วก็ นี่ครับ วิชาจี้จุดก็คือจะสามารถเรียนกับคนนี้ได้นะสำคัญมากๆครับลั่วเทียนทรงนะครับ ผมถึงบอกให้ตีสนิทเขาเนี่ย เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เนี่ย เราก็เรียนรู้เลยครับ เราก็จะได้มีวิชาจี้จุดไปจี้จุดโจรนะฮะ อีกอันนึงก็เป็นการละหน่วย หน่วยลาดตระเวนเมืองนะครับ โจรเกิดตอนเที่ยงคืนนะครับ ให้เราไปจับนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้รับ quest ทั้งหมดของสำนักมือปราบก็ให้เราไปไล่ทำ quest ต่างๆนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการทำ quest ง่ายๆของศิษย์ทั้งสองนะครับ ก็คือขจัดความชั่วร้ายนะครับ นี่ก็คือมณฑลจงโจครับ เพื่อ ขจัดเหล่าโจรนะครับ ให้เรามาที่จุดที่เป็นรูปเครื่องหมายตกใจอย่างนี้ครับผม เข้าไปก็เราก็จะไป ช่วยนี่ครับ ช่วยคนดีนะครับปราบโจรครับ ซึ่งเราชนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest แรกนะครับ quest ของศิษย์มันจะมีสองอันนะครับ ปราบโจรจะมีสองอันครับ อันนี้เห็นปะครับ เราปราบแล้วหนึ่งมันจะขึ้นว่าหนึ่งครั้ง เหลืออีกศิษย์อีกอันนึงนะครับ ศิษย์ผู้หญิงนะครับ ให้เรามาที่เครื่องหมายตกใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ เหมือนกันครับ ให้ปราบโจรให้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อันนี้มันก็จะเป็น quest ย่อยของเหล่าศิษย์นะครับ ที่ให้เรามาปราบโจรในเขตจงโจนี่ครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำ quest ของหัวหน้าสำนักต่อนะครับ ให้เราไปที่เมืองต้าเหลียงครับผมเนี่ยทุกคืนยามจื่อถึงยามโฉครับ แก๊งโจรจะปรากฏตัวในเมืองต้าเหลียงนะครับ ให้เราไปที่เมืองต้าเหลียงในเวลายามจื่อครับ ให้เราเดินหาที่เมืองต้าเหลียงยามจือนะครับ แล้วเนี่ยครับ เราจะเจอชายสวมหน้ากากครับ ให้เข้าไปคุยเลยครับผม นี่ครับ ก็จะเกิดการต่อสู้เหมือนเดิมครับผม นี่คือ quest ลาดตระเวนที่เมืองต้าเหลียงนะครับ เรียบร้อยครับ quest พวกนี้ครับ มันจะเป็น quest ที่ทำได้ตลอดนะครับ มันจะเป็น quest ที่ เอ่อเรารับจากศิษย์พี่มามาทำ quest ได้ตลอดเพื่อที่ จะเก็บความสัมพันธ์และเก็บคะแนนของความดีความชอบของสำนักนะครับเห็นไหมจะขึ้นหนึ่งครั้งตลอดเลยครับว่าเราทำเรียบร้อยเสร็จ แล้วหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปก็ให้เราทำ quest ต่อไปครับ quest ต่อไปที่เราจะทำก็เป็น quest ของเจ้าสำนักนะครับ ที่จะให้เราตามจับหกคน ของแต่ละเมืองครับ ก็คือเมืองละสองคนนะครับ วิธีการจับเนี่ยครับ เราจะเห็นนะครับปรารถนายายแก่คำว่าปรารถนาขึ้นต้นเนี่ย คือเนี่ยคือคนที่เราจะต้องจับโจรไปให้เรากดรอบเลนนะครับ แล้วก็เตรียมสกัดจุด สกัดจุดที่เราฝึกมากับหัวหน้าสำนักนะ ปุ๊บพอสกัดจุดเสร็จแล้วก็เราจับกลุ่มเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งคนครับแล้วเดี๋ยว ไปหาอีกนะครับเพราะมันเป็นเมืองละสองคนครับ หลังจากที่เราจับหญิงชราในเมืองต้าเหลียงไปเรียบร้อยนะครับคนที่สองที่เราจะมาจับก็คือ ผู้นับถือลัทธิในเมืองต้าเหลียงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับให้เรา ตามก่อนแล้วรอบเลน แล้วก็สกัดจุดนะครับเพื่อจะทำการจับกลุ่มนะครับเรียบร้อยครับเราก็จับกลุ่มเรียบร้อยครับของเมืองต้าเหลียงต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่เมืองหลินอันต่อครับ คนแรกที่ผมมาเจอของเมืองหลินอันก็คือหลวงจีนทุศินคนนี้นะครับเหมือนเดิมครับให้รอบเลนแล้วก็สกัดจุด โป๊ะจับกลุ่มเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวไปหาคนที่สองกันต่อนะครับ แล้วผมก็มาเจอคนที่สองของเมืองหลินอันนะครับทาสของคุณลุนนะครับให้เหมือนเดิมครับรอบเลนแล้วก็สกัดจุดปุ๊บเรียบร้อยครับจับตัวเรียบร้อย ต่อไปเราก็ไปที่เมืองฉู่เสียงต่อครับ สำหรับเมืองฉู่เสียงคนแรกที่ผมมาเจอก็คือเจ้าตั๊กแตนนี้ครับ จับเลยครับผมเฉาสังเฟยครับผม คนแรกของเมืองฉู่เสียงครับต่อไปเดี๋ยวเราไปหาคนที่สอง คนที่สองเจอแล้วครับมังกรตาเดียวนะครับจะอยู่แถวๆนี้นะครับก็รอบเลนแล้วก็สกัดจุดปุ๊บเรียบร้อยครับ เราจับเรียบร้อยครบทั้งหกคนทั้งสามเมืองเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราไปรายงานตัวต่อหัวหน้ามือปราบครับ แล้วเมื่อเรากลับมาที่สำนักมือปราบก็จะลืมนะครับว่าอย่างที่ผมพูดถึงทุกสำนักเลยนะครับการให้ของขวัญเนี่ยสำคัญมากๆเลยเราต้องให้เต็มร้อยทุกคนนะครับแล้วทุกอย่างมันจะเกิด quest ของสำนักนั้นๆนะครับตอนนี้ก็ให้เราส่ง quest จับกลุ่มก่อนครับ เรียบร้อยครับเราก็ได้เสื้อคลุมภูเขาทะเลนะครับเป็นเสื้อคลุมสุดยอดแล้วแหละของสำนักนี้มานะครับนะครับเสื้อคลุมภูเขาทะเลมาหลังจากนั้นก็ให้เราคุย quest ต่อเลยครับเพราะเนื่องจากตอนนี้ความสัมพันธ์เรา สูงมากแล้วสัมพันธ์กับสำนักมือปราบถึงระดับมีเกียรติแปดสิบเก้านะมันจะเกิด quest สุดท้ายนะครับ quest ที่สามนั่นก็คือ quest ที่จะต้องสู้กับวิกฤต ของการล่มสลายครับให้เราเลือกว่ายืนหยัดและตายเป็นสำนักมือปราบนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการสู้ในกับพระราชสำนักนะครับ ให้อ่านอ่านดูนะครับเดี๋ยวผมข้ามเลย แล้วก็ถึงฉากต่อสู้ให้ปราบให้ชนะนะครับ ตัวละครเราจะติดพิษทุกคนเลยนะครับเพราะเราจะโดนวางยาพิษนะครับ หลังจากที่เราชนะอันนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายของสำนักมือปราบนะครับผมที่ เรา จะทำให้กับสำนักนี้นะครับ เพราะหลังจากนี้ก็คือว่า เราสามารถที่จะเชิญทุกคนในสำนักมือปราบมาเป็น ปาร์ตี้เราได้นะครับนี่ครับเช่นเบื้องต้นนี่ครับเชิญสำนัก หัวหน้าสำนักก็ได้แล้วครับแต่ตอนนี้ให้เราเลือกคำขอกันครับเพราะว่าเขาจะให้ skill กระบี่หยอกดารานะครับ เราตอนนี้เราได้แล้วแล้วเราก็เชิญเขาชักชวนเข้ามาแล้วเขาจะให้ของอีกอย่างหนึ่งนะนั่นก็คือโอสถลืมทุกข์และพลังอย่างบริสุทธิ์นะครับเป็นกำลังภายในนะ ชิวจือโม่เราก็สามารถชวนได้นะครับพอเราชวนปุ๊บเขาก็จะให้ วิชาศิลปะดาบมาเหมือนกันแล้วก็สาวมือปราบที่เราอยากจะชวนเราก็ชวนได้ครับตอนนี้ เรียบร้อยทุกคนเราชวนได้หมดแล้วแล้วก็ได้กระบี่เมคาลามุน ตอนนี้ก็เหมือนจะจบ quest ของสำนักมือปราบแล้วนะครับแต่ผมมันจะมี quest ลับอีกนิดนึง ที่เดี๋ยวพึ่งนะครับเดี๋ยวเอาออกก่อน ให้เราชวนแต่สาวมือปราบคนเดียวนะครับถ้ามันอยู่ในตี้เรานะครับแล้วให้เรามาคุยกับหัวหน้าหัวหน้ามือปราบนะครับก็จะเกิด quest พิเศษมาก็คือภารกิจที่ไป เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของนกนางแอ่นนะครับ เป็น quest พิเศษที่เราจะต้องชวนสาวมือปราบเข้าตี้เราเท่านั้นนะครับถึงจะมี quest นี้ขึ้นมาครับผมให้เราไปที่ถ้ำภูเขาของรังนกนางแอ่นนะครับ เราต้องเดินออกมาด้านนอกของสำนักเทพมือปราบนะครับเราถึงเห็นถ้ำภูเขาด้านขวานี้ครับเพราะเป็นสถานที่ที่เราไม่เคยไปเราจะต้องเดินออกมาเปิดแผนที่ก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปเลยครับ ก็จะเจอ quest ที่ว่าพวกรังนกนางแอ่นพาเด็กมาซ่อนไว้อยู่ในภูเขานี้ครับให้เราทำการต่อสู้จัดการให้เรียบร้อยครับ นี่ครับจะเป็นการลักพาตัวเด็กเข้ามานะครับให้เราปราบสู้เป็นครั้งที่สองนะครับ อย่าลืมอ่านเนื้อเรื่องด้วยนะครับเพราะความสนุกของเกมนี้คือการอ่านเนื้อเรื่องนะครับเราจะได้ทราบเนื้อเรื่องต่างๆว่าเฮ้ยที่ไปที่มาคืออะไรแล้วเราทำอะไรครับนี่ครับ เนี่ยเราก็จะรู้ความจริงว่าเออพ่อแม่ตายแล้วก็พวกรังนกนางแอ่นก็มา มามาเอาเด็กพวกนี้มาเลี้ยงนะครับซึ่งตอนนี้จะเกิด question ให้เราตอบนะครับว่าเราหนึ่งคือให้เรา ทำตามคำสั่งของหัวหน้าสำนักโดยการปราบรังนกนางแอ่นให้หมดครับไม่ได้ฆ่าเด็กนะครับแค่ปราบรังนกนางแอ่นให้หมด หรือว่าให้โอกาสพวกเขาได้มีชีวิตต่อไปซึ่ง มันจะไม่มีปัญหาอะไรมากครับเราจะตอบอะไรก็ได้ครับสองข้อนี้แต่ว่าถ้าเราทำตามคำสั่งเนี่ยเราก็จะได้บวกเพิ่มความน่าเชื่อถือก็คือความซื่อสัตย์นะบวกมาอีกสิบหนึ่งแต่ถ้าเราให้โอกาสให้พวกเขามีชีวิตต่อเนี่ยครับเราก็จะได้ความศีลธรรมขึ้นมาอีกสิบแต่การ สนับสนุนนิกายคือคะแนนคะแนนความสัมพันธ์คะแนนความดีของสำนักอ่ะเราจะโดนหารครึ่งหมดเลยครับผมขอเลือกทำตามคำสั่งแล้วกันกำจัดทุกคนก็คือผมจะกำจัดรังนกนางแอ่นทั้งหมดแล้วก็ปล่อยเด็กไปนะครับผม ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ แต่ละเนื้อเรื่องจะไม่เหมือนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนไปอ่านละกันว่าเฮ้ยปล่อยเด็กจะเป็นยังไงปล่อยปล่อยจะเป็นยังไงหรือฆ่าทั้งหมดจะเป็นไงเสร็จแล้วก็ให้เราไปรายงานที่สำนักเทพมือปราบครับ ที่สำนักเทพมือปราบเราก็มารายงานหัวหน้าสำนักนะครับถ้าเราทำตามคำสั่งหัวหน้าก็จะให้ความดีความชอบกับเราครับถึงแม้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะน่าสงสารคือเด็กกำพร้าผู้นั้นก็จะโดนทอดทิ้งไปครับแต่เราทำตามคำสั่งนะครับหัวหน้ามือปราบก็จะมอบความดีความชอบให้แต่ถ้าเราปล่อยเนี่ยหัวหน้ามือปราบจะไม่พอใจเราครับและความสัมพันธ์ของเรากับสำนักกองปราบจะลดลงแล้วก็ความดีความชอบเราก็จะลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ผม ยอมแล้วเราไปอ่านอย่าลืมไปอ่านในเรื่องครับในเรื่องอินมากครับเนี่ยครับพอเราทำตามเราก็จะได้พันความดีความชอบซึ่งตอนนี้ สำนักมือปราบทั้งหมดอ่ะเราก็ได้ไอเทมทั้งหมดของเขาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้คือซื้อเนี่ย เราจะซื้อ ไปด้วยก็ได้ตาสำนักอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะออกจาก สำนักเขานะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันครบหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมหรือว่าเป็น เอ่อตัวละครที่เราสามารถเชิญได้นะครับเออแล้วมีอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับคือ ด้านหลังสำนักครับมันจะมี เอ็น พี ซี ขายของครับซึ่งผมมองว่าเป็น เอ็น พี ซี ที่สำคัญที่สุด ในมือในเกมนี้เลยเพราะว่ามันขายของระดับอาวุธม่วงครับเดี๋ยวลองดูนะ ซึ่งความสัมพันธ์ของเราจะต้องสูงนี่เห็นไหมจะมีพองมังกรอาวุธม่วงหอกม่วงดาบม่วงกระบี่ม่วงและหมัดม่วงครับเหมาะสำหรับ พวกที่เข้าเมืองใหม่ๆครับควรจะมาซื้อที่นี่ครับผม อ่าครับตอนนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับสำนักมือปราบซึ่งเราก็ได้ไอเทมครบหมดทุกอย่างแล้วแล้วก็ได้รู้ quest รู้วิธีการเล่นของสำนักนี้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับจะเอาข้อมูลที่พิเศษแล้วก็ลึกๆมาจะพยายามหามาให้ทุกคนได้เสพการเล่นเกมอย่างสนุกสนานครับขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขครับ